หลังจากมีการรายงานยอดขายเดือนล่าสุดของกระบะขนาดหนึ่งตันในเมืองไทย นอกจากการแข่งขันที่เข้มข้นของแต่ละค่ายแล้ว มีอยู่หนึ่งรุ่นที่มียอดขายน้อยจนน่าตกใจ นั่นคือ Mazda BT-50 นั่นเองครับ กับการเป็นโมเดลสดใหม่ที่สุดในตลาด แต่ตัวเลขเดือนล่าสุดอยู่ที่ ห้าสิบ คันเท่านั้น อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ Mazda ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ทุกท่านอย่าลืมคอมเมนต์แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับรถปิกอัพ Mazda BT-50 กระบะซูมซูมเจเนอเรชันใหม่ ตัดสินใจยุติบทบาทในการพัฒนาร่วมกับ Ford Ranger หันมาคบกับรถสัญชาติเดียวกันอย่าง Isuzu D-Max แต่หลังจากเปิดตัวจำหน่ายในเมืองไทย แม้ Mazda จะมีการแจ้งยอดจองในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรก สูงถึง หนึ่งพัน คัน แต่ยอดขายจริงกลับไม่เป็นแบบนั้นนะครับ โดยเดือนแรกที่ส่งมอบคือมกราคม มียอดจำหน่าย สองร้อยสี่สิบสอง คัน ซึ่งเป็นยอดตัวเก่าและใหม่รวมกันนะครับ ต่อมาเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งร้อยสิบสาม คัน มีนาคม เจ็ดสิบสี่ คัน และเมษายน ห้าสิบ คัน รวมทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน กล้าพูดได้เลยนะครับว่าเป็นยอดขายค่อนข้างน้อย ซึ่งน้อยกว่าช่วงที่แล้วด้วยซ้ำ หากเทียบฝาแฝด Isuzu D-Max สี่เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คัน เฉลี่ยเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน คันต่อเดือน จะเห็นได้ชัดว่ายอดขายคนละเรื่องเลยนะครับ มีความแตกต่างกันหลายเท่าตัว หรือแม้แต่น้องใหม่ในตลาดอย่าง เอ็ม จี Extender สี่เดือนแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คัน เฉลี่ยเกือบ ห้าร้อย คันต่อเดือน ชื่อเสียงของกระบะ Mazda ในเมืองไทยที่มีการสั่งสมมาหลายสิบปี แทบไม่มีส่วนช่วยเลยนะครับ สี่ข้อหลักที่คาดว่าจะเป็นเหตุผลและสาเหตุที่ทำให้กระบะ Mazda ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ หนึ่ง เพราะการจับมือกับ Isuzu แทนที่จะเป็นข้อดีและจุดได้เปรียบ แต่กลับเจอความแกร่งของ Isuzu ซะเอง ต้องบอกว่างานวิศวกรรมของ BT-50 และ D-Max เหมือนกันเกือบทั้งหมดนะครับ แน่นอนว่า Mazda จะได้เปรียบคู่แข่งในด้านความทนทานของเครื่องยนต์ และระบบส่งกำลังจาก Isuzu ที่ขึ้นชื่อในด้านนี้อยู่แล้ว รวมถึงความประหยัดของดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร และความแรงจากดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร รวมถึงอะไหล่ที่หาง่ายในอนาคตจากการแชร์ชิ้นส่วนต่างๆร่วมกัน ในตลาดออสเตรเลีย ทั้งคู่จะมียอดขายใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสองพัน คันต่อเดือน แต่ในตลาดเมืองไทยไม่เป็นเช่นนั้น หากมองในมุมของคนที่เป็นลูกค้า แน่นอนว่า Isuzu มีศูนย์บริการเยอะกว่า การเข้าถึงต่างๆทำได้ง่ายกว่า บริการหลังการขาย การแก้ไขปัญหาและความรวดเร็ว Isuzu ยังมีภาษีที่ดีกว่า รวมถึงราคาขายต่อก็เป็นจุดแข็งที่ Isuzu เหนือกว่า เพียงเท่านี้ Mazda ก็แย่แล้วนะครับ หากจะขายได้ก็คงจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ตามแบบฉบับ Mazda กับลูกค้าที่ชื่นชอบจริงๆ แต่ต้องยอมรับว่างานออกแบบของ D-Max ถูกจริตคนไทยส่วนใหญ่ไม่น้อย สอง ขาดเสน่ห์ความเป็น Mazda ในโฉมที่แล้วร่วมพัฒนากับ Ford Ranger แม้เครื่องยนต์และเกียร์จะเหมือนกัน รวมถึงพื้นฐานช่วงล่างเดียวกัน แต่มีการปรับเซตใหม่ให้มีความแตกต่าง เพื่อเอกลักษณ์และคงความเป็นกระบะซูมๆ แน่นอนว่านี่คือจุดเด่นและจุดแข็งของ Mazda ที่ทำให้ลูกค้าหลงใหลในฟีลลิ่งของตัวรถ กลับกันในโฉมปัจจุบันที่ร่วมพัฒนากับ Isuzu ฟีลลิ่งต่างๆของตัวรถนั้นแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ จึงไม่มีจุดเด่นที่โดดออกมาจากฝาแฝด ถ้าหากว่า Mazda ลงทุนเซตช่วงล่างให้ต่างกันมากกว่านี้ ในแบบฉบับของ Mazda เอง น่าจะถูกอกถูกใจสาวกไม่น้อยครับ สาม ดีไซน์ที่ไปไม่สุด ต้องบอกว่า บี ที ห้าสิบ Generation ใหม่ เป็นโฉมที่หลายคนคาดหวังไม่น้อยนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้กระบะ Mazda และ Ford ทั้งคู่มีการสร้างมาตรฐานความแตกต่างระหว่างสองโมเดลมากขึ้น โดยเฉพาะเจนที่แล้วในชื่อ บี ที ห้าสิบ Pro แต่หลังจากการเผยโฉม All New บี ที ห้าสิบ กลับมีความแตกต่างน้อยลง และเหมือนฝาแฝด Isuzu มากขึ้น แม้ว่าทาง Mazda จะใส่การออกแบบโคโดดีไซน์ลงในกระบะโฉมใหม่อย่างเต็มตัวเป็นครั้งแรก โดยเฉพาะด้านหน้ารถ เป็น ดี เอ็น เอ ของทางค่ายอย่างชัดเจน แต่หากมองจากด้านข้างตัวรถ มีความต่างจาก Isuzu เพียงเล็กน้อยเท่านั้น และทรงไฟท้ายที่มีการออกแบบได้อย่างเรียบง่าย ซึ่งอาจจะง่ายเกินไปจนขาดความโดดเด่น หากเทียบไฟท้ายกับคู่แข่ง จะเห็นได้ชัดว่า All New บี ที ห้าสิบ ที่เป็นโมเดลสดใหม่ที่สุด ได้ไฟท้ายแบบหลอดธรรมดา แทนที่จะเป็น แอล อี ดี ตามยุคสมัย และสุดท้ายข้อที่ สี่ การซอยรุ่นย่อยไม่ตอบโจทย์ กระบะ Mazda บี ที ห้าสิบ มีราคาตั้งแต่ ห้าแสนห้าหมื่นสามพัน บาท ในรุ่นตอนเดียว จนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาท ในตัวท็อป Double Cab ขับ สี่ ซึ่งแต่ละตัวถังจะมีรุ่นย่อยให้เลือกหลากหลายนะครับ และช่วงราคาใกล้เคียงคู่แข่ง แต่หากมองในรุ่น Double Cab ยกสูง ที่ถือว่าเป็นอีกรุ่นย่อยขายดี โดยคู่แข่งจะมี สี่ ประตูยกสูงตัวเริ่มต้น ในราคาประมาณ แปดแสน บาทบวกลบ แต่สำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ ตัวเริ่มต้นปาไปเกือบ เก้าแสน บาทเลยนะครับ คือ Double Cab หนึ่งจุดเก้า เอส High Racer หก เอ็ม ที แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท แม้ว่ารุ่นนี้จะมีออปชั่นมาให้แบบเต็มๆ โดยเฉพาะความปลอดภัยขั้นสูง แต่การที่ไม่มีตัวเลือกในระดับเดียวกันกับคู่แข่ง จะทำให้เกิดการเปรียบเทียบก่อนการตัดสินใจของลูกค้าได้ นอกจากนี้ตัวท็อปสุดมีราคาถูกกว่าฝาแฝดเพียง สี่พัน บาทเท่านั้น หนึ่ง พื้นฐานตัวรถเหมือนกันเกือบทุกอย่าง สอง ออปชั่นตัวท็อปแทบไม่ต่างกัน สาม การบริการและความเชื่อมั่นในแบรนด์ และ สี่ ภาพลักษณ์ของตัวรถ ถ้าเป็นคุณจะเลือกคันไหน คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ